เข้าสู่เรื่องของคุณสมบัติของ Digital Entrepreneurs นะครับ เรารู้อยู่แล้วครับคำว่า Entrepreneurs ก็คือผู้ประกอบการถูกต้องไหมผู้ประกอบการในความหมายก็คือผู้ที่เริ่มต้น ธุรกิจด้วยตัวเองนะครับ ถ้ามีคำว่า Digital Entrepreneur ความหมายก็คือผู้ประกอบการนะครับ หรือผู้เริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองที่ต้องการจะพัฒนาไอเดียเชิงธุรกิจนะครับ ด้วยการใช้ ดิจิตอลเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการธุรกิจของตัวเอง เราจะเรียกว่าผู้ประกอบการยุคดิจิทัลนะครับ หรือว่า Digital Entrepreneur นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เจ็ด สัญญาณที่บอกว่าคุณนะเป็นผู้ประกอบการหรือเปล่ามีอะไรบ้าง และดูนะตรงกับใครบ้างนะครับ สัญญาณที่หนึ่งเขาบอกว่ามีความกระตือรือร้นสูงกว่าคนทั่วไปอย่างชัดเจนคือ passion passion ถ้าความหมายถ้าจะนิยามง่ายๆครับคือความหลงไหล หลงไหลแปลว่า ทำแล้วมีความสุขหรือตื่นขึ้นมาแล้วอยากจะทำไม่เคยเบื่อเลยเนี่ยเราเรียกว่า passion นะครับเราลองดูว่าตัวเรามีอย่างนั้นหรือเปล่านะครับกระตือรือร้นสูงกว่าคนทั่วไปอย่างชัดเจนในเรื่องที่เราสนใจนะที่เป็น passion โดยปกติคนทั่วไปครับเขาต้องการเงินเพื่อที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าถ้าคนที่เป็น entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการอ่ะ จะต้องเขาจะมองว่า เงินนะครับไม่ได้จำเป็นสิ่งที่เขาต้องการก็คือตื่นขึ้นมาทุกๆวันในตอนเช้านะครับพร้อมกับความรู้สึกแบบภาคภูมิใจที่จะทำให้ ที่จะทำในสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ถึงจะยากแค่ไหนก็รู้สึกสนุกและท้าทายไปกับมันได้อันนี้โดนนะ มีหรือเปล่าครับเราลองเช็คตัวเราเองนะสัญญาณที่สองก็คือต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดหรือ decision คนทั่วไปอ่ะเวลาทุกครั้งเวลาเราทำการตัดสินใจอ่ะเราจะรู้สึกแบบยากลำบากเสมอ แต่ถ้าคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับเราจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวคิดถึงความเหมาะสมมากที่สุดนะครับแล้วจะไม่กลับไปลังเลในการตัดสินใจให้รู้สึกสับสนอีกเช่นแบบการเลิกจ้างงานหรือว่าการตัดสินใจที่ต้องมีการลงทุนสูงเนี่ยครับ มีหรือเปล่านะสัญญาณที่สามก็คือมีความคิดที่โตขึ้นตลอดเวลาคือ growth thinking อะครับโตตลอดเวลาความหมายก็คือ คือคือเราต้องพัฒนากระบวนการคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ คนทั่วไปเขาจะคิดแบบเก่าๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเลย อยู่แต่แบบเดิมๆตลอดไม่ชอบความเสี่ยงไม่ชอบอะไรเลยเงี้ยเป็นผู้ประกอบการไม่ได้คนที่เป็นผู้ประกอบการจะต้องไม่หยุดนิ่งกับความคิดนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเติบโตและพัฒนาการเรียนรู้เพิ่มทักษะความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเช่นง่ายสุดคือการอ่านหนังสือหาความรู้ใหม่ๆให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคิดตลอดเวลา ที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสัญญาณที่สามนะครับ สัญญาณที่สี่นะครับในการเป็นผู้ประกอบการก็คือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือว่าตั้งโกลที่ชัดเจนคนทั่วไปอ่ะเขาจะทำชอบทำงานแบบสเปะสปะแบบหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกัน แต่คนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับ เขาจะต้องมีการวางแผนก่อน วางเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนจะเริ่มลงมือทำนะครับ ด้วยการจะต้องคิดแบบละเอียดรอบคอบนะครับ แล้วก็มองปัญหาทะลุก่อนที่จะเริ่มลงมือทำ เห็นเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำงานใหญ่ได้ทุกครั้ง มีความยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาเนี่ยครับ สัญญาณข้อที่สี่ของการเป็น Entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการนะครับ ข้อที่ห้า ยอมรับความเสี่ยงได้ถ้ามีความรู้ดีพอ เราจะเรียกว่า risk management คือคนทั่วไปอ่ะ เวลาแบบชอบทำตามกระแส ความรู้ก็ไม่ได้ดีพอ หรือว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ ทำตามคนอื่น เห็นว่าดีก็ทำตามเขา แบบซื้อหุ้นอย่างเงี้ยครับ เล่นตามกระแสข่าวต่างๆอันเนี้ย แต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการนะครับ เขาจะยอมเสี่ยงในการลงทุน ถ้าเขาได้คิดไตร่ตรองมารอบคอบแล้ว แล้วก็ดูละเอียดความรู้รอบตัว ความรู้ที่รอบคอบ คือศึกษามาก่อนอ่ะ ค่อยลงทุนว่าถ้ามันคุ้มอ่ะ เขาจะลงทุน และเขาจะยอมรับความเสี่ยงได้ อันนี้คือคุณสมบัติของผู้ประกอบการ ข้อที่หกครับ ชอบความถูกต้องแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะ trust นั่นเอง คนทั่วไปอ่ะ เราจะแบบรักษาภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถืออ่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาจากตัวเองจริงๆอ่ะ คือเฟกอ่ะ อันเนี้ย แต่ถ้าเป็นคนเป็นผู้ประกอบการอ่ะ เขาจะต้องแบบแสดงความน่าเชื่อถือผ่านกิริยาท่าทางการกระทำบุคลิกภาพ คำพูดของตนเองพวกนี้ครับ รักความถูกต้องและความจริงใจ ซึ่งถ้าเรามีบุคลิกแบบนี้ เราจะสามารถดึงดูด เป็นแม่เหล็กอะดูดทุกคนเข้ามาหาเราได้เลย แล้วเราสามารถสร้าง connection ได้นะครับ เนี่ยสัญญาณที่หก สัญญาณที่เจ็ดก็คือมีเป้าหมายใหม่ๆต่อไปเสมอ ข้อนี้โดนนะครับ ถ้าเราจะเป็นผู้ประกอบการนะก็คือ คือบางครั้งคนเราอะตั้งเป้าหมายแค่เป้าหมายเดียวพอสำเร็จปุ๊บ เราก็แช่แข็งความคิดตัวเองศักยภาพตัวเองไว้แค่เนี้ย แล้วเราก็ไม่ก้าวไปไหน แล้วก็ย่ำอยู่กับที่ไปเรื่อยเพราะเราได้เป้าหมายตัวเองแล้ว แต่ในความเป็นจริงถ้าเราเป็นผู้ประกอบการอ่ะ มันไม่มีแค่เป้าหมายเดียวหรอกครับ เมื่อเราไปถึงเส้นชัยเป้าหมายนี้ เราต้องตั้ง new goal เป้าหมายใหม่ถัดไป เพื่อจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คนทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ชอบความท้าทายเลย อยู่แต่ใน comfort zone นะครับ safe and in control ที่ควบคุมได้ปลอดภัยและควบคุมได้เท่านั้น แต่ว่าผู้ประกอบการนะครับ เขาจะไม่เคยหยุดนิ่งที่จะหาความท้าทายใหม่ๆ เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จ เขาจะไม่หยุดนิ่งเลย แต่ว่าจะมองหาโอกาสใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิมไปเรื่อยๆ อันนี้สำคัญ ดังนั้นถ้าให้เราดูรูปนี้นะครับ อธิบายตัวอย่างได้ดีนะ ก็คือโดยปกติสีสีแดงเนี่ยครับ เขาเรียกว่า comfort zone ก็คือโซนที่ปลอดภัย แล้วก็ควบคุมได้ด้วยตัวเอง เหมือนเราทำงานในระบบปกติอะ เราไม่ต้องลาออกไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ใน comfort zone ของตัวเองแบบโลกสดใสสวยงามไปเรื่อยๆ แต่ก็จะกระจุกอยู่แค่นี้ครับ ไม่ได้พัฒนาไปไหนไกล ดังนั้นถ้าเราจะหลุดพ้นจากการทำธุรกิจหรืออยู่ใน comfort zone ที่ในสินค้าที่เรารู้อยู่แล้วอะแล้วเราทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะลองเปลี่ยน way หรือว่าเพิ่มธุรกิจใหม่เข้าไปเรื่อยๆ ในการผู้ประกอบการอะเราต้องออกจาก safe zone ครับ คือ comfort zone มาเป็น fear zone โซนแห่งความกลัวคือความเสี่ยง ซึ่งโซนเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเองหรือขาดเอฟเฟกมีเอฟเฟกนู่นนี่นั่นที่เราต้องคิดเยอะในความเสี่ยงเนี่ยครับ เราต้องทะลุผ่านมันไปให้ได้ กลัวเพื่อเติบโตครับ ถ้าเราชนะมันได้ก็จะดีเนี่ย เราต้องผ่าน fear zone ให้ได้ก่อน ถ้าเราผ่านได้เสร็จโอเค เราทำใจเลิกกลัวสิ่งเหล่านี้แล้ว แล้วมี passion ที่แรงกล้าครับ เราจะกระโดดไปที่ learning zone learning zone นี่สำคัญนะ เพราะเป็นแบบเรียกว่าอะไรอะวิทยายุทธของเราอะหรือเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเติบโตไปในอนาคตได้ครับ คือการศึกษาหาความรู้ ในตัวอย่างหรือว่าในหัวข้อที่เราตั้งเป้าหมายไว้และที่เราสนใจ คือจะต้องดีลกับความท้าทายและปัญหาต่างๆ คือศึกษามันให้ละเอียดหาวิธีการแก้ปัญหาให้ดีเลย เพิ่ม skill ของเราให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำขยาย comfort zone ของเราให้มากขึ้น ความหมายคือพยายามทำให้มัน safe อะครับ คือถ้าเราไม่ศึกษาเราจะกลัวแน่นอน แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้และศึกษามันอย่างจริงจังไอสิ่งที่เราเคยกลัว มันอาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้ ถ้าเรามีความรู้มากพอ หลังจากที่เรา learning zone เสร็จนะครับ เราก็ไป grow zone grow zone ก็คือเข้าไปสู่ในโลกของการเติบโตแล้ว โซนที่เบ่งบานมี backup ทางด้าน Data ความมั่นใจในตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มจะออกไปผจญภัย แล้วก็โตไปด้วยความรู้ที่เราสะสมหรือว่าใน connection ต่างๆ ที่เราหามาเรียบร้อยแล้วพวกนี้ครับ ก็ทำให้เติบโตไปในอนาคตได้ แล้วก็บริหารธุรกิจของเราได้ คือถ้าเราสามารถทะลุ grow เรียกว่านะโซนเหล่านี้ออกไปได้ครับ เราจะเป็น entrepreneur ที่ดีได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกขึ้นมาให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยในการแบบรู้เป้าหมายของตัวเองเซตเป้าหมายใหม่ทำให้ความฝันเป็นจริง หาสิ่งที่เราต้องการ โดยมีพื้นฐานความรู้มา back up เพื่อให้เราลดความกลัวหรือความเสี่ยงของเรา และวางแผนในการเติบโตธุรกิจในอนาคตได้ อันนี้ครับคือคุณสมบัติพื้นฐานของ entrepreneur หรือว่าคุณเป็นผู้ประกอบการไหมก็คือคุณสมบัติผู้ประกอบการนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานนะของผู้ประกอบการ แต่ถ้าคุณสมบัติของผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล deep เข้ามาอีกคือ fix เลยก็คือหมายว่าพัฒนาเมื่อกี้ entrepreneur ทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าผู้ประกอบการในยุคดิจิตอลเนี่ยอาจารย์ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากข้อมูลที่อาจารย์อ้างอิงมานะครับ ก็คือมีความเป็นนักเล่าเรื่องอันนี้โดนนะเขาเรียกว่า storyteller ผู้เล่าเรื่องอ่ะคือสำคัญจินตนาการอ่ะเราจะขายของได้ไม่ได้อ่ะอยู่ที่ story ในการจะจับให้มันเล่าเรื่องได้ ถ้าของเราแบบไม่มี story อ่ะวางตั้งทิ้งไว้อ่ะก็เพิ่มมูลค่าไม่ได้หรอก เราต้องสร้างให้มี story กันครับ เพราะว่าการเป็นผู้ประกอบการอ่ะเราต้องใช้ทรัพยากรใช่ไหมใช้การลงทุนจากภายนอกความสามารถในการสื่อสารเล่าเรื่องเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าคนทำธุรกิจอ่ะเวลาขายเขาขายไอเดีย และเล่าให้คนเข้าใจและรู้ซึ้งและซึมทำให้เห็นปัญหานู่นนี่ solution ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ลูกค้าเขาดีขึ้น ถ้าเราสร้าง story และเล่าเรื่องว่าว่าเรียกว่าอะไรอ่ะสินค้าหรือบริการของเรามีประโยชน์กับเขายังไง สามารถเปลี่ยนเขาได้ยังไงทำให้เขาดีขึ้นหรือเปล่า มี story ยังไงช่วยเขายังไงแบบนี้ครับสำคัญนะในเรื่องของการเป็นนักเล่าเรื่อง storyteller นะครับสองคือต้องมีทักษะในความในความรู้พื้นฐานในเชิงของดิจิตอลสำคัญสุดเลยนะ Digital Skills เพราะเนื่องจากเราเป็น Digital Entrepreneur หรือว่าผู้ประกอบการยุคดิจิทัล เราต้องรู้จัก Facebook Marketing ครับ หรือรู้จัก Social Media Marketing ต่างๆเนี่ย การทำพวก เอส อี โอ นะครับ การค้นหา search ให้เจอใน Google อันดับต้นๆ เนี่ยสำคัญอยู่นะ คือเราต้องมีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเกี่ยวกับระบบของ Digital Ecosystem ที่จะประสานร่วมกันทำธุรกิจให้เราเจริญขึ้นโดยใช้ tool ต่างๆ ในดิจิตอลบนโลกออนไลน์ต่างๆนะครับสำคัญ สาม คือจะต้องมี experimental mindset ก็คือต้องเป็นคนแบบชอบทดลองอ่ะลองผิดลองถูกอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโลกดิจิตอลอ่ะมันหมุนผ่านไปรวดเร็วมากๆครับ ถ้าเรามัวคิดแต่วางแผนวางแผนวางแผนไม่ยอมลงมือทำสักทีอ่ะก็ทำไม่ได้หรอกช้านะมันต้องใช้ความเร็วเยอะๆ ดังนั้นเขาบอกว่าอย่ารอความสมบูรณ์แบบ เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทดลองทำออกมาก่อน work ไม่ work ไม่เป็นไรครับ เราค่อยมาช่วยแก้ไขปัญหา ยิ่งผิดเร็วอ่ะเราจะยิ่งปรับตัวได้ไว อันนี้โดนมากนะครับสี่ก็คือมีความสามารถในการจัดการเรื่องเงินนี่สำคัญเลยนะในเชิงธุรกิจนะครับ เพราะว่าการวางแผนในการใช้เงินแบบลงทุนอย่างชาญฉลาด การทำธุรกิจสมัยใหม่อ่ะ asset หรือว่าทรัพย์สินน่ะที่มีค่าที่สูงของธุรกิจอ่ะเขาเรียกมันไม่ใช่ expense ที่เป็น fixed expense นะหรือว่าไม่ใช่ไม่ไม่ได้ asset นะครับ ก็คือไม่ใช่สินค้าแบบถาวร อย่างที่ดินหรือว่าอาอาคาร แต่ว่าเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้อยู่บนหน้างบการเงิน ยกตัวอย่างเช่น ฐานข้อมูลของผู้ใช้ทั่วโลกเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ให้เราได้ หรือว่าสร้างธุรกิจมูลค่ามหาศาลให้กับ Facebook อย่างเงี้ย คือจินตนาการอะทรัพย์สินหรือว่า asset ที่น่าสนใจที่สุดนะตอนนี้ครับ ก็คือข้อมูล ยิ่งเรามีข้อมูลมาวิเคราะห์เยอะเท่าไหร่อะครับ หรือเก็บข้อมูล Data เยอะเท่าไหร่อะเรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น สำคัญนะในยุคนี้ครับ และมาตรฐานการเงินก็ได้ดีด้วย ห้า คือทำธุรกิจที่มุ่งสร้าง better life better society ก็คือทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ชีวิตคนอื่นดีขึ้น สังคมดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งน่าสนใจในยุคดิจิทัล กำไรที่เป็นตัวเงินน่ะ มันอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวในการทำธุรกิจ เพราะว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าคือการทำให้คุณภาพชีวิตของผู้คนน่ะดีขึ้น เราลองถามตัวเองว่าแบบตื่นขึ้นมาทุกวันอย่างเงี้ย ธุรกิจของคุณน่ะจะช่วยผู้คนให้ดีขึ้นอย่างไร ทำธุรกิจดีสังคมดี รายได้ก็จะตามมาครับ คือเหมือนแบบเราเป็นผู้ให้ก่อนนะ เราค่อยเป็นผู้รับ ยิ่งให้ยิ่งได้ อันนี้สำคัญที่อาจารย์จะแนะนำเรานะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ดังนั้นธุรกิจเราให้อะไรกับสังคม ให้ทำให้เขาดีขึ้นยังไง ถ้าเราตอบได้และช่วยเขาได้ เงินก็จะมาหาเราครับ สำคัญนะ ดังนั้นเนี่ยครับ มีแบบทดสอบนะครับของ โบซี ดี เอ็น เอ นะครับ หรือ บี โอ เอส ไอ ดี เอ็น เอ นะครับ ที่สำหรับใช้สำหรับประเมินความถนัดในการทำงานด้านต่างๆ ของแต่ละบุคคลเราสามารถไปลองทดสอบได้ในเว็บนี้นะครับ ขอยกตัวอย่างว่า B ถ้าสมมติเราเราทำการประเมินความถนัดการทำงานของเราเนี่ยปรากฏเป็น B B คือ Builder นั่นก็คือนักวางกลยุทธ์ เช่นโดนัลด์ทรัมป์อย่างเงี้ยครับ เข้าใจความต้องการของผู้บริโภค และมองขาดเรื่องการลงทุน ตึกสูงใหญ่มากมายในนิวยอร์กเนี่ยเป็นของเขาแทบทั้งสิ้น หรือ O ก็คือ Opportunist นะครับ ก็คือนักการตลาด ริชาร์ด แบรนสันเนี่ยครับ เฉียบแหลมในการหาโอกาสในการสร้างรายได้จากสิ่งรอบตัวนะครับ ภายใต้แบรนด์สินค้า Virgin เนี่ยที่เป็นทั้งแบบสายการบิน ฟิตเนส ค่ายวิทยุและอื่นๆอีกมากมาย S อย่างเงี้ยครับ Specialist เชี่ยวชาญเฉพาะทางเงี้ย บิลเกตเงี้ย ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกทาง ก็สามารถรวยได้เห็นไหม บิลเกตเก่งด้านโปรแกรมเมอร์ เขาทำให้คนทั้งโลกอ่ะได้ใช้ Microsoft หรือถ้าเราเป็น I คือ Innovator ครับ คนที่คิดนอกกรอบ เช่น Steve Jobs อย่างเงี้ย รู้ว่าอีก สิบ ปีข้างหน้า คนจะคิดอย่างไร และต้องการอะไร เขาจึงสร้างแบบสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาตอบโจทย์ จนเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่าง Apple เนี่ยครับ เราลองดูนะ ตัวเราเองครับ เราเป็น B O S หรือว่า I นะครับ หรือผสมกัน เราไปลองทดลองในเล่นในอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ครับคือคุณสมบัติของ Digital Entrepreneurs หรือว่าคุณสมบัติของผู้ประกอบการยุคดิจิทัลนะครับ ดูซิเราประเมินตัวเองเรามีอะไรบ้างครับ ตรงแค่ไหนนะครับ